เชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะต้องรู้จักชื่อวิตามินซีเป็นอย่างดี และก็น่าจะเคยได้ยินผ่านๆหูกันมาบ้างแหละว่า ถ้าหากกินวิตามินซีทุกวันน่ะมันสามารถช่วยป้องกันโรคหวัดได้ ไอความเชื่อเนี้ย มันเป็นเรื่องจริงเหรอ ถ้าจะให้ตอบแบบตรงๆก็ไม่จริง จากข้อมูลคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ระบุไว้ว่าจากการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าการรับประทานวิตามินซีเป็นประจำทุกวันไม่สามารถป้องกันหวัดได้ และไม่มีผลในการลดความเสี่ยงในการเป็นหวัด ยกเว้นผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งคนเหล่านี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงได้ถึง 50% เลย คำถาม ถ้าหากคุณเพิ่งเริ่มเป็นหวัด และคุณเพิ่งจะเริ่มทานวิตามินซี มันจะช่วยให้คุณหายเร็วขึ้นปะ คำตอบก็คือไม่ มันไม่ช่วยเลย อีกอย่างนะ ทุกคนรู้ไหมว่าร่างกายคนเรามีสิ่งที่เรียกว่า limit อยู่อะ การดูดซึมวิตามินซีแต่ละครั้งจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่ทานวิตามินซีเข้าไปด้วยนะ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเข้าใจง่ายก็คือ หากคุณรับประทานวิตามินซีที่มันเยอะเกินอะร่างกายคุณก็จะไม่สามารถดูดซึมวิตามินซีไปใช้ได้ทั้งหมดเว้ย ยกตัวอย่างก็เช่น หากคุณรับประทานวิตามินซีครั้งละ 1-1.5 กรัมใช่ปะ ร่างกายคนเราอ่ะมันสามารถดูดซึมได้เพียง 50% ของทั้งหมดเองอ่ะ และจากงานวิจัยยังพบอีกว่าร่างกายจะดูดซึมวิตามินซีได้ดีกว่า ถ้าหากมีการรับประทานวิตามินซีในปริมาณที่น้อย แต่ที่ผมว่าทุกคนควรรู้ไว้คือ ถ้าหากคุณอยากทานวิตามินซีเพราะว่าอยากลดความรุนแรงและอาการเป็นหวัดอ่ะ แค่ 1-3 กรัมต่อวันก็เพียงพอแล้วเว้ย อีกอย่างนะ วิตามินซีที่เราได้รับในแต่ละวันจากอาหารที่เรากินอ่ะ ก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะ สิ่งสำคัญคือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และถ้าหากคุณมีโรคประจำตัว ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะซื้อวิตามินซีมาทานกันนะ สุดท้ายนี้ก็ให้ความรู้วิทยาศาสตร์กันหน่อยหนึ่งแล้วกัน วิตามินซี หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ascorbic acid เป็นวิตามินชนิดละลายน้ำ อีกทั้งวิตามินซียังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกนะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า antioxidant ซึ่งมันก็ตามชื่อเลย มันมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งนอกจากนี้มันยังช่วยซ่อมแซม และช่วยในการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในร่างกายเราด้วยนะ ช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้น และยังมีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนด้วย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ ใครถูกใจคอนเทนต์แบบนี้ก็แชร์ต่อ กดติดตามเอาไว้ เราจะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้ดีที่สุด หากใครมีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะ ถ้าหากคำถามคุณน่าสนใจผมอาจจะดึงเอามาทำเป็นวิดีโอตัวต่อไปก็ได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ